และเพื่อที่จะให้รู้จักสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้ชัดเจนขึ้นนะคะ นอกจากความเป็นคนที่โจไบเดนบอกว่าสำคัญอย่างมากในการให้กำลังใจกับผมแล้ว เธอยังยืนยันว่าจะทำหน้าที่เป็นอาจารย์ต่อไปด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณ Kanyanat Techotiussanee ค่ะ
Great job. God love you. How are you? Hey, everyone. I'm Jill Biden's husband. <clears throat> As you heard tonight, <clears throat> excuse me, you can see why she's the love of my life, the rock of our family. She never gives herself much credit, but the truth is, <laughs> she's the strongest person I know. She's a backbone like a ramrod. She loves fiercely, cares deeply. Nothing stops her when she sets her mind to getting something right. And you know, for all of you out there across the country, just think of your favorite educator who gave you the confidence to believe in yourself. That's the kind of first lady, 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 lady this Jill Biden will be.
I have always loved the sounds of a classroom,
ในงานประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
the quiet that sparks
โจไบเดนเปิดตัว ภรรยาของเขา
possibility just before students shuffle in,
ภายใต้ฉากหลังของโรงเรียนที่ ดร.
the murmur of ideas bouncing back and forth
จิลไบเดน เคยเป็นคุณครู สอนภาษาอังกฤษด้วยความรัก
as we explore the world.
โจพูดเสมอว่าเขาไม่มีทางมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้หากไม่มีสุดที่รักของเขาในวันนั้น
For the trust
ดร. จิล ไบเดนเกิดในรัฐ นิวเจอร์ซีย์
and the faith the American people
เติบโตที่ฟิลาเดลเฟีย
have given to us.
พ่อของเธอเป็นนาย ธนาคาร
So I'm ready. The
ส่วนแม่เป็นแม่บ้านที่มีเชื้อสายอังกฤษสกอตติช
chaos of this moment, the magnitude of the loss.
ดร.จิล เริ่มต้นงานแรกด้วยการเป็นพนักงานเสิร์ฟขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายที่นิวเจอร์ซีย์ เธอจำได้ว่าในขณะนั้นเธอชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษมาโดยตลอด ดร.จิลเริ่ม ต้นเรียนมหาวิทยาลัยครั้งแรกในสาขา
Please stay where you are until that happens.
แฟชั่น
I would like
และแต่งงานครั้งแรกกับบิล สตีเวนสันนักฟุตบอลมหาวิทยาลัย จากนั้นทั้งคู่เปิดร้านอาหารที่มีชื่อเสียงใกล้มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ ดร.จิลย้ายไปศึกษาต่อด้านภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ ควบคู่ไปกับการทำงานเสริมด้วยการเป็นนางแบบกับเอเจนซี่ท้องถิ่น ก่อนจะแยกทางกับสตีเวนสันหลังแต่งงานกันเพียง 4 ปี โจไบเดนเพิ่งสูญเสียภรรยาและลูกสาววัย 1 ปีจากอุบัติเหตุรถยนต์ แต่เมื่อโจได้เห็นรูปของดร.จิลในโฆษณาท้องถิ่น แฟรงค์น้องชายของโจไบเดนจึงแนะนำให้ทั้งคู่ออกเดทกัน หลังจากดร.จิลเรียนจบปริญญาตรี เธอทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยม ระหว่างนั้นโจไบเดนขอเธอแต่งงานถึง 5 ครั้ง เธอเล่าว่าเหตุผลที่เธอตอบตกลงในครั้งสุดท้าย คือเธออยากมั่นใจว่าลูกๆของโจจะไม่สูญเสียแม่เป็นครั้งที่สอง เมื่อแต่งงานแล้ว เธอยังประกอบอาชีพเป็นคุณครูนานกว่า 13 ปี ควบคู่ไปกับการเรียนปริญญาโทอีก 2 ใบในด้านศึกษาศาสตร์และภาษาอังกฤษ ระหว่างที่โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยของโอบามา ดร.จิลยังคงเป็นอาจารย์สอนภาควิชาภาษาอังกฤษที่วิทยาลัยชุมชนนอร์เทิร์นเวอร์จิเนีย พร้อมกับการเป็นสุภาพสตรีหมายเลข 2 ในช่วงนั้นเธอทำงานการเมืองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการศึกษาในวิทยาลัยชุมชน การให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านม และร่วมทำโครงการ Joining Force ที่ช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึก ให้สามารถเข้าถึงการศึกษาและการจ้างงานร่วมกับมิเชลโอบามา เธอยังเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยโจไบเดนหาเสียงในช่วงเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปีที่ผ่านมา ผ่านการอยู่เคียงข้าง ช่วยสามีหาเสียง และเป็นบอดี้การ์ดกันผู้ชมที่จะขึ้นไปประชิดตัวไบเดนหลายครั้ง จนเขาได้เป็นประธานาธิบดีในที่สุด ภาพลักษณ์ของสตรีหมายเลขหนึ่งในสหรัฐ คือการรับบทบาทเป็นภรรยาแห่งชาติ แม่แห่งชาติ เป็นเจ้าบ้านที่ดีที่ต้อนรับแขกสำคัญของประเทศ และเป็นผู้มอบความรักให้ประชาชน ดร.จิลสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้สหรัฐอีกครั้ง เมื่อเธอยืนยันว่าจะประกอบอาชีพเป็นอาจารย์สอนหนังสือเต็มเวลา ตามที่เธอประกาศผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ก่อนจะขึ้นเวทีในงานประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตว่า การเป็นครูไม่ใช่อาชีพ แต่นั่นคือตัวตนของเธอ Kanyanat Techotiussanee Thai PBS World รายงาน